พี่คะพี่คะอยากจัดสเปคเนี้ยราคาเท่าไหร่อะแล้วการ์ดจอตัวนี้ล่ะคะ ใช้ดีหรือเปล่า มีปัญหาเรื่องคอมหรือว่าอยากจัดสเปคเข้ามาพูดคุยกับพวกเราในไลน์สิคะ
สวัสดีชาว NotebookSPEC ทุกๆคนนะครับ วันนี้มาพบกับผม adminTun นะครับ แน่นอนเลยว่าวันนี้จะมารีวิวอะไรให้ชมนะครับ นั่นก็คือการ์ดจอตัวที่ราคาถูกที่สุดในตอนนี้นะครับสำหรับรุ่น GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เจ้า Leadtek GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเจ้าการ์ดจอหน้าตาบ้านๆตัวนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษอะไรกันบ้าง มาชมกันเลยครับ ตัวกล่องด้านหน้านะครับ หน้าตาเป็นเอกลักษณ์ของ Leadtek นะครับ โดยตรงนี้นะครับ โดดเด่นเห็นเป็นเงาเงาโลโก้ Leadtek นะครับ ในส่วนของตรงนี้ครับ เอกลักษณ์ของ Daiwa Natural เลย ประกัน สาม ปีเป็นสติกเกอร์แปะมาให้จากทาง Daiwa Natural เขานะครับการ์ดจอตัวนี้นะครับ แหมนึกว่ากล่องดินสอ <laughs> นะครับ ซึ่งเป็น sink แบบคล้ายๆ reference card เนาะแต่เป็นพลาสติกทั้งดุนต่างจาก reference ที่มาดั้งเดิมเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อลดต้นทุนนั่นเองนะฮะ พัดลมนะครับ เป็นพัดลมแบบดั้งเดิมเลย เป็นพัดลมแบบ blower ซึ่งมีลักษณะใหญ่กว่าพัดลม blower reference ธรรมดา แบบในร้านการ์ดรุ่นซีรีส์เก้าเจ็ดศูนย์ หรือรุ่นเก่ากว่านะครับ พัดลม blower ที่มีใบพัดใหญ่กว่าเนี่ยทำให้เสียงเงียบขึ้นนะครับ นี่ช่องเสียบไฟเลี้ยง แปด pin หนึ่ง ช่องนะครับ หนึ่ง พอร์ตตรงนี้ ซึ่งต่างซึ่งต่างจาก เก้าสิบ ทั่วไปที่มีช่องเสียบไฟเลี้ยงเป็น หก pin เท่านั้นนั่นเองนะครับ ด้านหลังมาด้วย หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ดี วี ไอ และ สาม Display Port ในการเชื่อมต่อนะครับ ตัวการ์ดกินเนื้อที่ สอง สล็อตนั่นเองนะครับ และในส่วนของประสิทธิภาพนะครับ สเปค มี Base Clock อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วน Boost Clock มีความเร็ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ความเร็วแรม แปดพัน เมกะเฮิรตซ์นะครับ และตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม Tomb Raider นะครับ และจะมาดูกันเรื่องกราฟิกก่อนนะครับ กราฟิกที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นกราฟิกระดับ very high เลยนะครับ ตามนี้ ตามนี้นะ แล้วก็ส่วน Display ความละเอียดก็ใช้เป็นระดับ Full เอช ดี นะครับ เปิด DirectX สิบสอง โอเค Apply ไป ซึ่งตอนนี้เราก็มาเดินเล่นกันบนยอดเขาสูง หนึ่งหมื่น เมตรจากระดับน้ำทะเล ท่ามกลางบรรยากาศ ท่ามกลางบรรยากาศที่หนาวเหน็บมีหิมะปลิวละอองสไว้ว่อนเลย โอ้ยฉันหนาวเหลือเกินฉันมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย มองดูสภาพรอบๆครับ ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม ท่ามกลางสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะกินกราฟิกมากๆเลย ส่วนมองลงไปที่ภูเขานะ ตอนนี้ frame rate จะเหลือที่ หกสิบ เจ็ดสิบ หกสิบแปด หกสิบห้า อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่กินสเปคกราฟิกเกมหนึ่งเลยทีเดียวนะ นี่ครับ เดินตามเฮียเสื้อน้ำเงินไป โอ้ฉันหนาวเหลือเกิน ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย โอ้ฉันรู้แล้ว โอเค เดินตามไปเรื่อย frame rate ตอนนี้ตกต่ำกว่าหกสิบ แล้วนะครับ อือหือ เจอทั้งสภาพอากาศทั้ง texture มาโอ้ย จะตก โอ้ shit shit ฉันจะร่วงไหมเนี่ย ค่อนข้างน่ากลัวเลย นี่ฉันมาทำอะไรตรงนี้ ฉันอยากกลับบ้านเหลือเกิน โอ้ร่วง โอ้ร่วงอีกแล้ว Space E grab grab ไว้ โอเค จับไม่ได้ อือหือ โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น โดดเข้าไปจับกรึบอือไม่ได้แอมฉันหรอกในหน้าผาแค่เนี้ย ฉันอยู่บนธารน้ำแข็งมากว่าสิบปี รอแป๊บนึง สาม สอง หนึ่ง โดดฮึเชื่อ โอเคครับ โดดขึ้นไป อ้าว โดดไปไหนแล้วเออ เอาใหม่ เอาใหม่ ตะกี้วืด ประสบการณ์สิบปีบนธารน้ำแข็งไม่ช่วยอะไรเธอเลยใช่ไหมเนี่ย ฮึบเกาะเข้าไป มามาตรงนี้กี่รอบ ร่วงแมงทุกรอบ เกาะเข้าไป โอเคครับ ค่อยๆตั้งสติให้มัน แล้วกระโดด ฮึบ เอื้อ ฮึบเซอร์ผล test ของ Leadtek GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ กับ Test Bed เครื่องนี้นี่ทำคะแนนไปได้ทั้งหมด เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนนะครับ ในส่วนของ graphic score นะครับทำคะแนนได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ คะแนน เป็น frame rate ห้าสิบหกจุดสี่หก เอฟ พี เอส และ สี่สิบแปดจุดสองสาม เอฟ พี เอส นะครับ และในส่วนของ Physical Score นะครับทำคะแนนได้ทั้งหมด หกพันสองร้อยแปด คะแนนนะครับ ในส่วนของ Physical Test ทำ frame rate เฉลี่ยได้ สิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง เอฟ พี เอส นะครับ และส่วนของ Combine Score ทำคะแนนรวมทั้งหมด สี่พันห้าร้อยยี่สิบสี่ คะแนน และในส่วนของ Combine Test นะครับทำ frame rate เฉลี่ยได้ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ เอฟ พี เอส นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับผลการ test เจ้า Leadtek GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ WinFast ตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าคุ้มค่านะครับกับค่าตัวที่มีราคาที่ถูกมาก ปกติเนี่ยการ์ดยี่ห้ออื่นเนี่ยในซีรีส์ GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท แต่ Leadtek หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้หลุดมาที่ แปดพันแปดสิบสอง บาท นะครับ ไม่ผิด ฟังไม่ผิดเลย แปดพันแปดสิบสอง บาทเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าถูกมากกับประสิทธิภาพการเล่นเกมที่สามารถเล่นเกมในระดับ Full เอช ดี ได้อย่างลื่นๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ในส่วนของ สี่ เค อาจจะมีกระตุกบ้างหน่วงบ้างเล็กน้อย ซึ่งต้องลองปรับกราฟิกลดลงมาสักเล็กน้อยนะหรือว่าลดไปเล่นในระดับ สอง เค ก็สามารถเล่นให้ลื่นได้เหมือนกันนะครับ ต้องดูปริมาณกราฟิกที่ปรับด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียว และเสียงพัดลมตัวนี้นะครับก็ไม่ดังรบกวนแบบพัดลม blower รุ่นเก่าๆ ที่เคย ผ่านมานะครับ ซึ่งถือว่าตัวนี้เป็นการ์ดจอที่คุ้มค่าคุ้มราคาอีกตัวหนึ่งในการเล่นเกมนะครับสำหรับคนที่งบน้อยไม่ต้องการแต่งคอมมากนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นี่ตอบโจทย์เป็นอย่างดีเลยทีเดียว และสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับ และวันนี้adminTun ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ